สวัสดีเพื่อนๆชาว จี ไอ นะครับ ในคลิปนี้ก็มาทดสอบเกมนะครับ มีเพื่อนนะครับ ขอให้มาทดสอบเกมนี้หน่อยครับ ก็คือ Granblue Fantasy Relink นะครับ หลายๆคนน่าจะเคยลองเล่นนะครับ แล้วก็หลายๆคนก็ยังไม่เคยได้ลองเล่นนะครับ กับบน อาร์ โอ จี Ally เดี๋ยวมาลองเล่นกันดีกว่านะครับ อันนี้ผมปรับนะครับไปที่ สามสิบ วัตต์เทอร์โบนะครับ เกมนี้ไม่น่าจะเล่น สิบห้า วัตต์ไหวนะครับ อันนี้ลองเล่นแบบไม่ใช้ตัวโปรแกรมเสริมใดๆทั้งสิ้นนะครับ เล่นแบบตัว original ของ อาร์ จี Ally เลยนะครับ ลองทดสอบดูว่าจะเป็นยังไง ตัวกราฟิกบอกเลยว่าลื่นไหลดีนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เหมือนเล่นบน อ่า บน PlayStation เลยนะครับ นะครับ ตัวเกมนี่ก็ไม่มีสะดุดไม่มีกระตุกนะครับ กับตัวฉากนะ นะผม skip ฉากไปเลยแล้วกันนะครับ
Looks like the ship's flying steady again.
อันนี้เล่นที่ สามสิบ วัตต์นะครับ เดี๋ยวลอง สิบห้า วัตต์ก็ได้ ถ้า สิบห้า วัตต์ช่วงนี้ผมว่าน่าจะ นี่ไง frame rate ตกนะครับ เหลือไม่ถึง สามสิบ นะครับ ถ้าเป็น สามสิบ วัตต์ บอกเลยว่า หกสิบ หกสิบ frame rate นะครับ สบายสบาย โอเค เดี๋ยวผมข้ามไปช่วงที่สู้กันเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้ก็เป็นฉากตอนเริ่มเกมเลยนะครับ ก็
Lyria's in trouble! Get to her quick!
frame rate เนี่ยก็ยังทำได้ดีอยู่นะครับ
On it! Scaly jerk! Out of our way!
อันนี้ขนาดไม่ได้ใช้โปรแกรมเสริมอะไรนะครับ ก็เล่นได้สบายๆนะครับสำหรับเกมเจ้า Granblue นะครับ
That'll show 'em! Perfect! Now we can make a break for
ตอนนี้อาจจะไม่ได้
Captain, go to Lyria!
อาจจะไม่มีเอฟเฟกต์เยอะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวช่วงที่ตรงที่ตอนที่ลิงก์กัน ก็เห็นนะครับว่าเล่นได้สบายๆนะครับ ไม่มีปัญหาอะไร